สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทประจำวันที่แป๊บนึงนะดูวันที่ก่อน <laughs> วันนี้วันที่สิบนะคะ ประจำวันที่สิบเมษายนสองห้าหกแปดนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีต้องบอกว่าแพทเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่มีหลายอย่างที่น่าสนใจอยู่ แล้วก็กิจกรรมนะคะ ค่อนข้างดีเลย ก็แนะนำให้ติดตามกันไว้นะคะ โอเค ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย ฟิว เอาละค่ะ สำหรับเอ่อวันนี้นะคะ ก็มีอาชีพนะคะ หลายๆอาชีพ เดี๋ยวมาดูแบบพร้อมๆกันนะคะ ก็จะมีของ Ranger นะคะ อาวุธหลักแล้วก็เอ่ออาวุธหลักไม่นิดหน่อยฮะ เป็นที่อาวุธปลุกพลังนะคะ หรือว่าเป็นพวก Awake เนาะ Awake ก็ได้รับการโดนเอ่อปรับลงไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าแรงเกินไปนะคะ ก็เลยต้องปรับความแรงลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าถึงขั้นขาหักอะไรเนาะ โอเค แล้วก็ Archer นะคะ มีประมาณสองบรรทัด <laughs> สอง skill อาวุธหลักก็สืบทอดนะคะ มีลบผลช็อต มีอะไรอย่างงี้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป Assassin นะคะ Assassin Awake นะคะเอ่อมีการปรับปรุงลด cooldown skill หลายๆ skill ลงนะคะ เพื่อให้เชื่อมต่อทักษะได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการ buff พี วี อี นะคะ ทำให้ตีมอนแรงมากยิ่งขึ้น เศษนะคะ เศษสืบทอดนะคะ แล้วก็อาวุธหลักเนาะ ก็มีการปรับปรุง skill อีกเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ skill cooldown น้อยลงนะคะ แล้วก็ตีมอนแรงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ปลุกพลังเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกันเลยก็คือปรับ cooldown skill ให้มันน้อยลงนะคะ เพื่อการเชื่อมต่อ skill ได้เร็วขึ้นและปรับให้ตีมอมแรงขึ้นนะคะ โนวาสืบทอดนะคะ ถึงเวลาของโนวาสืบทอดแล้ว เย้ดีใจด้วย ก็โนวาสืบทอดนะคะ ปรับปรุง cooldown ลดลงเหมือนกันนะคะ หลายๆ skill เลย แล้วก็ปรับให้ตีมอมแรงขึ้นนะคะ ส่วนยายดาคาเนียเนี่ย อันนี้จะแปลกใจนิดนึง เนื่องจากโดนปรับไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ได้รับการปรับอีกรอบหนึ่ง สงสัยจะไม่พอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ โอเค วันนี้นะคะ ดาคาเนียเนี่ย ถ้าพูดตรงๆ คือโดนปรับรอบสองแล้วนะคะ ดาคาเนียสืบทอดและปลุกพลังเลย ก็ได้รับการปรับปรุง skill อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ตีมอมแรงขึ้นไปอีก แล้วก็ปรับ cooldown ของ skill ให้ลดน้อยลงอีกนะคะ ก็จะไม่ได้ปรับแบบทุก skill นะ มีแค่บาง skill เท่านั้นเนาะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ นกมันร้องกันใหญ่เลย แล้วก็ปรับปรุง skill การดูดเลือดด้วยนะคะ เหมือนจะทำให้ดูดเลือดเยอะขึ้นนะคะ ก็น่าจะแบบเอาไว้ไป fight กับมอนอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะรู้ว่าแม่บ้านจะกลับไปลองไหมก็แม่บ้านก็จะกลับไปลองนะคะ ก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่สามตัวเนาะ ก็คือเอออยากเล่นตัวไหนก็โคลนเอาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะกลับไปลองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะพยายามรีบปั่นคลิปสอนมาให้ละกันนะคะ จะพยายาม <laughs> ต่อไปนะคะ อืม เอ่อวันก็อันที่เหลือก็คือจะเป็นปรับปรุง ยู ไอ อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมีปรับปรุง ยู ไอ เอ่อ ปรับเป็นตัวอย่างเงี้ย ก็คือปรับลูกศรในการสอน skill เป็นแบบว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไปเลยนะคะ จะได้ไม่งงกัน ต่อไปนะคะ หนังสือภาพปลา ก็หนังสือภาพปลานะคะ จะเป็นการเก็บ เอ่อ สะสมนะคะ ว่า เอ้ย เราตกปลาอะไรไปได้แล้วบ้างนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันตกปลารายสัปดาห์ด้วยนะคะ ก็คืออาจจะมีกิจกรรมประกาศมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวให้เราไปร่วมสนุกกันแบบใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอาจจะมีรางวัลให้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นกิจกรรมประมาณนี้ ต่อไปนะคะ กิจกรรมลีกกิลนะคะ อืม ลีกกิลนะคะ จะมอบ ต้องบอกว่ารางวัลเนี่ยจะมอบให้เฉพาะสมาชิกที่อยู่กับกิลมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ของรางวัลนะคะ อันดับหนึ่ง สอง สาม อันดับหนึ่งจะได้กองทุนกิลสี่ เอ้ยนะ เท่าไหร่วะตัวเลขเยอะเหลือเกิน สี่ร้อยสี่ ประมาณ สี่ร้อย ล้านปะ หรือ สี่พัน ล้าน เออ ประมาณนั้น อืม แล้วก็ได้กล่องละของรางวัลไปเป็นหินคอร์ดนะคะ สี่พัน ก้อนนะคะ อันเอ่อลีกอันดับสองจะเป็น สามพัน ก้อนนะคะ แล้วก็อันดับสามก็จะเป็น สองพัน ก้อน ส่วนอันดับสี่ถึงอันดับที่สิบก็จะลดหลั่นลงมานะคะ ประมาณนี้ ส่วนอันดับที่ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบนะคะ ก็จะลดหลั่นลงมากันไปอีกนะคะ ประมาณนี้ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ hardcore นะคะ วันนี้ก็ได้รับการ เอ่อมา pre-season จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลทุกคนทุกคน คนที่เข้าร่วมไปก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะ เมษา แล้วก็วันนี้นะคะ ปรับให้นี่สกัดชุดได้เลย ไม่ต้องเอาออกจากกล่องแล้ว yes สกัดหินคอนอะไรแบบนี้จากกล่องชุดพรีเมียมใครที่จะเอาไปย่อยหินคอนนะคะ ก็คือกดจากกล่องได้เลย ไม่ต้องมานั่งแกะชุดแล้วนะคะ อันนี้ปรบมือเป็นความเจริญเพิ่มเติม ต่อไป บอสช่องว่างค่ะ ตอนนี้บอสช่องว่างได้รับการปรับปรุงนะคะ ปกติเนี่ยมันจะปรากฏตัวอีกครั้งภายใน เจ็ด วันหลังจากถูกกำจัดนะคะ ตอนนี้จะปรับเป็น เอ่อ ปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากผ่านไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากถูกกำจัดนะคะ ทำให้วางแผนการกวาดล้างได้สะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มของรางวัลด้วยอีกเล็กน้อย อืม บอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ใครเป็นผู้เล่นใหม่จะต้องไปปลด quest ก่อนนะคะ มันจะมี quest ให้ทำอยู่เนาะ เนี่ยก็บอกว่า เออ พอไปปลด quest ปุ๊บมันก็จะโผล่มานะคะ แนะนำให้ทับนะคะ เพราะว่ามันเป็น อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยเนาะ ต่อไปปรับปรุงความโลภของวิญญาณดำนะคะ ก็จะมีอันใหม่มาให้เนาะซึ่งก็คือได้รับจากบอสช่องว่างเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอันเก่านะคะเขาบอกว่าจะถูกลบออกวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ ส่วนอันใหม่นะคะ ก็จะได้รับสูงสุด ห้า อันเนาะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องเป็นสะสมใหม่เพื่อไปแลกนะคะ ซึ่งของรางวัลในการแลกคือดีมาก มีทองแท่งด้วย มีทองแท่งมีอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี fail stack ห้าสิบ มีกลีบดอกไม้มีเลราอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างก็แลกได้แบบตลอด บางอย่างก็แลกได้สัปดาห์ละครั้ง บางอย่างแลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง เช่น fail stack หนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ดีมากๆ ต่อไปนะคะ ปรับปรุงเอ่อให้สามารถตรวจสอบค่าสุขภาพของลูกเรือผ่านรูปภาพลูกเรือได้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีการเพิ่มต้นซากุระเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ จะอยู่ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะ ใครจะถ่ายรูปก็รีบไปถ่ายกันก่อน โอเค ก็เป็นการเหลือก็เป็นการ refresh ปรับปรุง skill นะคะ แล้วก็ภารกิจกิลนะคะ ปรับปรุงให้สามารถตรวจสอบประวัติกิลที่ถูกยกเลิกได้นะคะ ว่ามีอันไหนโดนยกเลิกไปบ้างแล้วนะคะ โอเค ต่อไปไปดูกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมอันนี้ก่อนเลย นี่กิจกรรมนี้ แฮ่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 กิจกรรมอาจารย์โรงเรียนแบ็คเกอร์อนุญาตแล้วรางวัลพิเศษเชื่อมต่อนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ถึง สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด อืม on เฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคืออยู่ล่างสุดเลย ก็คือน้องมังกรนั่นเองนะคะ มังกรกลับมาแล้ว อ่ะ ทีนี้ถามว่าอย่างอื่นน่าสนใจไหมบอกเลยว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าแจก วี พี เจ็ด วัน พองคามาซิล เจ็ด วัน หนังสือลาอุมูล เจ็ด วันนะคะ แต่ว่า on ปุ๊บได้ปรับเลยนะคะ ก็คือเข้าตัวเลยใช้เลย ดองไม่ได้นั่นเองนะคะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ มีห่อหินคอนให้ไปสุ่มกัน มีเอ่อเป็นเป็นห่อสุ่มนะคะ แต่ว่าห่อสุ่มพวกนี้คือเป็นพวกเอ่อได้เฟลได้อะไรไปตีบวกนะคะ เน้นเป็นของตีบวก แล้วก็มีน้อง maid หนึ่งตัว มีชุดแฟร์เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไร ชุดแฟร์เออ มีชุดแฟร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกล่องชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณนะคะ แล้วก็มีอีโมพูดดำนะคะ ซึ่งแฟร์เนี่ยแจกสองกล่องเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้แนะนำว่าไม่ควรพลาดนะคะ ส่วนรอบนี้เขาแจกเป็นกล่องมาเนาะน้องมังกรอะถ้าเกิดใคร on ครบ ยี่สิบเอ็ด วันก็คือจะเปิดวันไหนก็เปิดนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีสีใหม่เพิ่มมาด้วยนะคะ เป็นสี Dark Blue นะคะ ของไทยเรียกว่าปีกสนธยาสีฟ้านั่นเอง จริงๆมันก็คือนั่นแหละ <laughs> แล้วเขาก็มีรายชื่อชุดนะคะ ชุดพรีเมียมแทนคำขอบคุณให้ด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ชุด Awake นะ แต่ถ้าเป็นอาชีพใหม่มันเป็น Awake นั่นเองนะคะ เอ่อ อาชีพตั้งแต่ ตั้งแต่คอแซดาคาเนีย วูซา เมกุ สกอร่า โดซา แล้วก็เดดไอนะคะ จะเป็นชุด เอ่อ Awake นั่นเอง แต่อาชีพอื่นเนี่ย ลองมาดูชื่อชุดก่อน แล้วลองไปกดค้นหาดู หรือไปเปิดในร้านค้าเพร์ลดูนะคะ ว่าของเราคือชุดไหนเนาะ เพราะอย่างรันเนี่ยก็ใส่ชุดเช็คเมทนั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่ชุด Awake ของมันนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ การ Hot Time ร้อนแรงยิ่งขึ้นในฤดูร้อนนะคะ อ่า สิบ เมษายนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ คูณค่าประสบการณ์ต่อสู้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักษะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และค่าประสบการณ์ชีวิตและ drop item ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ ตื้อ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 ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรขอดูหน่อย โอ้ ดิงดองบัตรเชิญสงกรานต์ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่มี อ่ะ ดิงดองบัตรเชิญสงกรานต์มาแล้วนะคะ สิบ เมษายนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็ออนไลน์นะคะ จะได้รับบัตรเชิญสงกรานต์และลูกโป่งน้ำตุ้มๆกันนะคะ คนละหนึ่งอัน ออนครบ สามสิบ นาทีจะได้รับข้าวเหนียวมะม่วงและน้ำอบสงกรานต์นะคะ แล้วก็ หกสิบ นาทีได้รับอัตรา drop item เด้อ เอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ จะถูกส่งมอบบัตรเชิญให้มิตรสงกรานต์ที่ชายหาดเทอร์เมียนปุ๊บๆมีประดับดอกผมลีลาวดี นักผจญภัยมือทองนะคะพลาดไม่ได้กิจกรรมสงกรานต์ อ่ะ มีจุดตกปลาให้ อ๋อ นี่ โอ้ ก็จะ เออเราต้องไปหาเทอร์เมียนนะคะ เพื่อตกปลานั่นเอง ก็จะมีปลาตะเพียนทองที่ล้ำค่า ห้าสิบ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำยักษ์กับหมึกกล้วยยักษ์นะคะ ตัวละ ห้า เอ็ม เอ่อ สามารถเอาไปทำอาหารได้นะคะ ข้อแตกต่าง เจ้ากุ้งเผานะคะ กุ้งเผานะง่ายๆ คือเป็นเนี่ย เป็นสำหรับคนที่ต้องการจะอยากจะได้ buff เอาไว้ในการฟาร์มค่ะ ส่วนหมึกกล้วยนะคะ เป็นสาย life skill นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะบวกค่าประสบการณ์ชีวิต บวกค่าประสบการณ์พาหนะ ลดเวลาตกปลาอัตโนมัติอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือเหมาะกับสาย life skill นั่นเอง โอเค เออเขาบอกว่าไออาหารเนี่ย ไอกุ้งเผากับหมึกยักษ์เนี่ย มันเป็นไอเทมจำกัดเวลา สิบห้า วันนะคะ จะเริ่มนับทันทีหลังจากได้รับ ก็คือถ้าเราก็คือเหมือนกับ มันเป็น quest ให้ไปส่งทุกวันนะคะ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเอากุ้งเผาหรือเอาจะหมึกเอาหมึกนั่นเองนะฮะ จะประมาณนี้ อืม ไม่รู้ว่าเป็น buff หรือเป็นอาหารให้มากดน่ะ แต่มันมีเวลาอยู่ สิบห้า วันนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ต่อไปค่ะ กิจกรรมโปรโมชั่น Razer Gold นะคะ <coughs> ฉลองสงกรานต์เนาะ ใครเติม Razer Gold นะคะ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อ เอ่อ ห้าร้อย เอคอยขึ้นไปนะคะ ผ่าน Razer Gold ลดสูงสุดเนี่ยไม่เกินหนึ่งเอ่อ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ แล้วก็จะมีได้รับคูปองโบนัสด้วย ของสมนาคุณสำหรับ สาม คนที่ เอ่อ เติมสูงสุดนะคะ โอ้ <coughs> เติมไม่ไม่น้อยเลยนะ ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นห่อจุ่มหินคอนะคะห้าร้อยแล้วก็ไม่ใช่ห้าร้อยนะหมายถึงว่าเติมห้าร้อยเติมพันหนึ่งเติมสามพันห้าร้อยเอคอย <laughs> ก็จะให้เป็นแบบว่า เป็นเป็นเป็นบัฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็มีของสมนาคุณบัตรเงินสดให้แก่นักผจญภัยที่เติมยอดสูงสุดในเวลากิจกรรม อันดับหนึ่งนะคะได้รับเลเอ่อบัตรเงินสดไปเลย ห้าพัน อันดับสอง สามพันห้าร้อย อันดับสาม หนึ่งพัน นะคะ ก็นั่นแหละค่ะเติมคุณก็ต้องเติมสูงสุดนะคะ ต่อไปกิจกรรมของโลกไข่หลากสีถึง ยี่สิบสี่ เมษายนจ้ะ ก็จะมีราชาไข่มาเกิดนะคะข้างๆอยู่ทางขวาของหมู่บ้านเวเรียนะคะจะปรากฏตัวตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง สี่โมง หนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย โอ้ <laughs> บอจะเป็นไข่ ก็ อืมของรางวัลก็น่ารักกระจุกกระจิกดีนะคะแม่บ้านก็แนะนำว่าเอาตัวไปทิ้งไว้แล้วไปตีก็ดีก็จะมีโคมไฟของไปแต่งบ้านด้วยนะคะเป็นโคมไฟไข่เปลวไฟ แล้วก็มีเฟลสแต็กสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มีหินดำนะคะ สิบถึงสามสิบ อาสเกตความทรงจำอะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> แล้วก็จะมีไข่หลากสีค่ะโผล่มาด้วยนะคะในช่วงที่เราทำการล่าคือตีมอนตีมอนอยู่แล้วมันจะโผล่มานะคะมีโอกาสได้รับเอ่อหินคอนค่ะโอ้อันนี้ดีหินคอนสามสิบถึงห้าสิบอัน <coughs> สะเก็ดของความทรงจำห้าอันนะคะไข่สามถึงห้าอัน ก็หินคอนกับสะเก็ดเนี่ยสุ่มได้นะคะก็คือมีโอกาสได้และไม่ได้นะคะ แล้วก็ออนไลน์เกมนะคะจะได้รับผ่านจากตัววายทุกวันก็จะเป็นเชื่อมต่อครบ สามสิบนาทีได้ไข่สิบอันนะคะถ้าเกิด <coughs> เชื่อมต่อครบหกสิบนาทีได้ไข่ไปเลยสิบอันก็รวมเป็นยี่สิบอันนะคะไข่นี่เออ ไข่ก็ได้รับจากการล่าใช่ไหมแล้วไข่มันเกิด ไข่เอาไปเออเอาไปแลกของนะคะจะมีฉายา <laughs> จะมีฉายาให้แลกนะคะซึ่งเขาเขียนกำกับไว้เลยว่าเป็นฉายาทั่วไปสีฟ้านะคะทุกคน สีฟ้านะคะ เผื่อบางคนอยากรู้ว่าเป็นสีอะไรสีฟ้าค่ะ แต่ว่าชื่อฉายาว่าพิเศษใส่ไข่ <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวแลกดีกว่าถ้าเกิดได้ไข่มาเยอะๆนะเออ แล้วก็ มีฉายากล่องเลือกฉายาไข่ใครมาก่อนกันหนึ่งระหว่างไก่มาก่อนกับไข่มาก่อนเป็นฉายาทั่วไปสีฟ้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเอ่อ ของอื่นๆเนาะก็จะเป็นของตีบวกเป็นอะไรอย่างนี้นะคะก็จะได้ก็เราก็มีแลกทองแท่งด้วยประมาณนี้ อืมมีกล่องให้เลือกน้องกระต่ายด้วยนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะใครอยากได้สัตว์เลี้ยงก็นี่เชิญเลย ก็อันนี้เออดีดีดีช่วงนี้คงต้องขยันฟาร์มหน่อยแล้ว ต่อไปนะคะ กิจกรรมตัวเลือกของนักผจญภัยทุกภาคเรียนปึ๊บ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 อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมนะคะ สัปดาห์แรกเลยสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นบทเรียนรวบรวมทำอาหารและแปรธาตุนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ก็สายรวบรวมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รับไอเทมรวบรวมเป็นสิบเท่าจากมินิเกมนะคะ แล้วก็ <coughs> จะมีได้รับ buff พรจากวิญญาณนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็ให้ไปคุยกับนักเล่นแร่แปรธาตุคุณดาริไซ ใช้กำลังเพียงห้านะคะ ค่ากำลังหรือค่า energy อะไปแลกเป็น buff นะคะทำอาหารแปรธาตุอะไรประมาณนี้ อืม ต่อไปเปิดการแข่งขันตกปลารายสัปดาห์นะคะ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน เอ่อ นี่เลยแข่งขัน การแข่งขันตกปลาที่จะชวนคุณหยุดหายใจในทุกสัปดาห์นะคะ <coughs> ก็เออเขาจะกำหนดนะคะ ชนิดของปลานะคะ ทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มอ่าก็จะมีนี่รางวัลมอบให้รางวัลอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ วิธีการเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ก็คือกดไป ซี นะคะ เมนูค้นหาและหนังสือภาพปลา หลังจากเข้าไปแล้วให้คลิกที่แบนเนอร์การแข่งขันตกปลารายสัปดาห์ทางด้านขวานะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ ว่าปลาที่กำหนดสามชนิดนั้นมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องไปตกมาให้ได้นะคะ ซึ่งนี่เห็นไหมก็จะมีอันดับขึ้นมา ถ้าเราติดอันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยนะคะ เราจะได้รับของรางวัลไปเลย ซึ่งดีมาก ใครสายตกปลาก็แนะนำให้ไปลุยกันนะคะ อ่ะ โดยทุกอาทิตย์นะคะ คุณก็จะได้รับของรางวัลไปในวันเสาร์ห้าทุ่มนั่นเองนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ เอาไปเลยหิ่งคอนห้าร้อยอันทองแท่งหนึ่งหมื่นจีสามอันนี้มันเท่าไหร่วะเนี่ย นั่นน่ะดิ พันจีเท่ากับร้อยเอ็ม อันนี้น่าจะประมาณสามพันเอ็ม ถ้าแม่บ้านดูไม่ผิดนะ น่าจะประมาณสามพันเอ็ม นะคะ น่าจะนะ อันดับหนึ่งเออแต่ก็ดีนะ ถือว่าคุ้ม อันดับสองนะคะ ได้ สามพัน เอ็ม เท่ากัน แต่ได้หินคอน้อยลงมาหน่อยเป็นสามร้อยอัน แล้วมันมีอันอื่นอีกนะ คือมันมีอย่างอื่นให้อีกนะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ แต่แม่บ้านย่อให้ อันดับสามนะคะ จะเป็นประมาณ สองพัน เอ็ม แล้วก็ได้หินคอนสามร้อยอันนะคะ เออ อันดับสี่ถึงสิบจะเป็น สองพัน เอ็ม บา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  เออ ตังเยอะอยู่นะ ไม่ได้น้อยเลย มันเขียนผิดปะวะเนี่ย จี เอ็ม ไม่ได้เขียนผิดใช่ไหม หนึ่งหมื่น จี <laughs> แต่ดีแล้ว บางคนจะให้เยอะๆแหละ <coughs> จริงๆ ก็แนะนำให้ให้ให้ถ้าใครสายตกปลาแนะนำให้ไปตกนะคะ ก็ก็คือคุ้มอ่ะ ถึงจะได้อันดับสามเอ็ดถึงร้อยก็ยังคุ้มเลย แต่ถ้าคุณได้อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งก็อดนั่นเองนะคะทำใจ เพราะเอาแค่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าอันดับสามเอ็ดถึงหนึ่งร้อยก็ได้พันเอ็มแล้วเนี่ย อืม ถ้าแม่บ้านดูไม่ผิดนะคะ ถ้าพาดูตัวเลขผิดไปต้องขออภัยด้วย โอเค แต่ใดๆคือ เออ น่าสนใจนะคะ ก็แต่แม่บ้านไม่ใช่สายตกปลา แต่ถ้าใครสายตกปลาไปตกเถอะ คุณก็ได้ตังค์เพิ่มด้วย ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขอเช็ครอบสุดท้ายก่อน อืม อ่าเอาละหมดแล้วส่วนวันนี้มีหมูเด้งด้วยแต่จะไปเจอกันในร้านค้าเพลินนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครอยากสนับสนุนค่ากาแฟหรือว่าสงสารเสียงแม่บ้านก็โดเนทให้กันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อนุญาตลาไปก่อนแล้วใครจะโดเนทก็ดูตรงลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะบ๊ายบาย